มื้อนี้เริ่มใส่จั่วหน้า หน้าจั่วหน้าใส่ แล้วก็จะเริ่มมุงไปนำ ช่างกำลังใส่จั่วทางหน้า แล้วก็เริ่มมุงเมทัลชีท หรือว่าแผ่นสันไท อากาศดีมื้อนี้ ช่วงค่ำๆ
ปาอยู่นี่ละ ปาอยู่นี่ละ
มาแต่งใหม่เนี่ย ฟิต
เอาลงใช้
เอาลงดินนี่บ่
มันก็บ่ผิดเลย กินมันนำลูกก็จับอะ มันบ่เข้า
ข้างขึ้นไปละบาด ทั้งเบิดเพิ่นว่า
โอ้ย แต่กระเวนก็ยังยิ่งบ่ถึงซะ
โอ้ย ปานนี้ว่าสิปาดที่ถึงว่าปาดที่ยังบ่ซ้ำ
ถามตัวบ่ขาดเลยแน่นะ นี่ตัวจับหานั้น มันติดแต่หั่น ติดตั้งเทิงนำ เตรียมเทิง บ่ มันบ่เกี่ยวดอก มันติด มันไงมันเอา มันเขาใส่ นี่บ่ มันจังเอาขึ้นมาเด้อ เอาขึ้นมา เอาบ่ได้
ล้มมือบ่ล้มบาน
เอา
ด้านละเส้น
เอาสวรรค์มาก่อน
ล้มบันก็สอง
ต้นผาดึงขึ้น แต่งจักหน่อยมันติดโพด
สบาย
เดี๋ยวอ้น ให้เขาเจาะ
เที่ยงคือบ่เราทางเฮาบ่เพิ่มแคบบ่
บ่แล้วสิชี้แล้วว่า
ชี้ซะก่อน
เอาขึ้นไปจังเอาโลด
บ่แม่น มันบ่เข้านี่
ฮะ
หน้าตา บ่เข้าได้นี่ บ่เข้าใส่นี่มันหนาอยู่
เดี๋ยวปักให้กัน
บ่ แต่มันเข้าแล้วตัวนั้น แต่ว่าให้ปาด
ยังหลายอยู่บ่
ไปแหลมบ่ ยังเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวสิปาดทั้งลมลงให้
หรือเอากบมา มากบมาเราจักสองเทื่อแปะๆ นะ
เอาตัวนี้บ่
แม่น
เอา
มันใหญ่หันยังว่าสิบ่เข้าอีก
ลงขีดเลยเนาะ
เจาะกลางเลยบ่
เออ เจาะกลางเลย
ขอบางทีขอบางตึงๆ ให้เราเนี่ย นี่บอก ขอแต่ละเม็ดตึงๆ นะ ก็ตึงให้เรานะ ไปวัดไปกินมัน ขอให้เราเนี่ย เร็ว
มา มา ไป รับเม็ดมา
ขอให้แน่ เออ ขอดึง
เอาเบิ่งมันใหญ่ปานใด
มันใหญ่
รับเม็ดอยู่เทิงนี่ตัว
แล้ว เมตตานี่นะ มันจะคัก ตั้งใส่นี่บาทนี่ บาทนี่